ครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยเรื่องประวัติศาสตร์นะฮะความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะฮะแล้วก็เนี่ยเป็นเทปที่1นะฮะเทปที่2เนี่ยเราจะพูดต่อจากเทปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างฮามาสกับอิสราเอลที่ทำสงครามกันในเดือนตุลาคมนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วผมตั้งใจว่าจะทำเทปนี้ตั้งนานแล้วแต่ว่า ระหว่างที่ทำเนี่ยก็มีสื่อสำนักหนึ่งชื่อว่า The People มาสัมภาษณ์ผมนะฮะวันที่16ตุลาคมนะฮะผมก็เลยถือโอกาสเอาที่เขาสัมภาษณ์ผมเนี่ยมาทำคลิปนะฮะแยกเขาก็ทำผมก็ทำอะไรเงี้ยนะฮะเทปนี้จะเป็นเทปแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก็เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงบ้างไปรับชมกัน มันมีดินแดนแห่งหนึ่งนะฮะดินแดนแห่งนี้บางทีก็เรียกว่าดินแดนปาเลสไตน์บางทีก็เรียกว่าดินแดนคานาอันบางทีก็เรียกว่าอิสราเอลบางทีก็เรียกว่าดินแดนแห่งพันธสัญญานะฮะดินแดนนี้มันมีศาสนาที่เรียกว่าศาสนาทูลอับราฮัมิกเนี่ยก็คือยิวคริสต์อิสลามเนี่ยเขาเชื่อว่าดินแดนนี้เป็นดินแดนที่พระเจ้ามอบให้กับชนชาติยิวนะฮะซึ่งเป็นต้นกำเนิดของทั้งสามศาสนาเมื่อก่อนเนี่ยมันก็อาศัยอยู่ด้วยคนหลายๆเผ่าแต่ว่าทุกๆเผ่าเนี่ยมีชื่อเรียกว่าพวกคานาอันไนท์นะฮะคานาอันไนท์เนี่ยก็คือต้นตระกูลของคนทั้งคนยิวและคนปาเลสไตน์นะฮะคนยิวและคนปาเลสไตน์จริงๆแล้วเป็นคนเผ่าเดียวกันเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าเวลาที่เราจะนับคนว่าคนไหนเป็นคนเผ่าเดียวกันเนี่ยปกติปัจจุบันจะนับโดยการใช้ภาษาเป็นหลักนะฮะภาษาที่เขาพูดเนี่ยเป็นภาษาตระกูลเดียวกันไม่ใช่แค่ภาษาทั้งวัฒนธรรมทั้งประวัติศาสตร์ทั้งสิ่งต่างๆเขาเป็นเผ่าเดียวกันนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยทำไมเขาไม่นับญาติกันนะฮะก็คือหนึ่งมันมีดินแดนคานาอันเนี่ยมีหลายๆเผ่าในจำนวนนั้นน่ะมันมีเผ่าเผ่าหนึ่งชื่อว่าเผ่ายิวนะฮะเป็นเผ่าที่แบบเด่นขึ้นมานะฮะแล้วเผ่ายิวเนี่ยก็มีพระเจ้านะฮะที่ว่าแบบเป็นพระเจ้าที่เด่นที่สุดนะฮะชื่อว่าพระเจ้าพระยะโฮวาเนี่ยขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับปราบเผ่าอื่นๆเนี่ยฝ่ายอาหรับปาเลสไตน์เนี่ยยิ่งสู้ก็ยิ่งแพ้นะฮะ แล้วก็ยิวยิ่งสู้ก็ยิ่งชนะก็เลยสร้างเป็นประเทศอิสราเอลขึ้นอาณาจักรเนี่ยก็ตั้งอยู่ได้แค่ประมาณสัก100 ปีแล้วก็ถูกเผ่าอื่นมาโจมตีมาทำลายอะไรมากมายมันก็เหมือนกับไอ้ทั้งศาสนานี้กับทั้งคนยิวไม่น่าจะมีอิทธิพลอะไรมากต่อโลกอีกต่อไปแล้วนะฮะแต่มันก็ไม่ใช่นะฮะเพราะว่าเมื่อประมาณสัก 2,000 ปีก่อนเนี่ยมันมีคนยิวคนหนึ่งชื่อพระเยซูเกิดขึ้นมานะฮะและพระเยซูเนี่ยก็มาบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยคัมภีร์ทั้งหมดเนี่ยจะ revise ใหม่นะเป็นเวอร์ชั่นที่พระเยซูเอามาคัมภีร์มาเสริมมาเพิ่มอะไรเงี้ยนะเป็นไบเบิลภาคเก่ากับไบเบิลภาคใหม่ แล้วก็พระเยซูก็สอนคำสอนอื่นๆมากมายนะฮะบางอย่างก็ conflict กับไอ้คำสอนเก่ายกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเรา follow ตามคำสอนเก่าเนี่ยคนคริสต์เขาห้ามกินหมูนะฮะก็มีคนยิวมากมายเนี่ยที่ไปเชื่อตามพระเยซูและคนยิวอีกมากมายเนี่ยก็บอกพระเยซูเนี่ยเป็นศาสดาเทียมเท็จอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ทะเลาะกันคนยิวที่ไปเชื่อพระเยซูก็กลายเป็นคนคริสต์นะแล้วคนยิวที่ยังไม่เชื่อพระเยซูก็เป็นยิวเหมือนเดิม ต่อมาพวกโรมันเนี่ยเขา มีการทำสงครามกับยิวนะฮะก็แล้วเขาก็จับคนยิวทั้งหมดเนี่ยทั้งคริสต์ทั้งยิวเนี่ยไปอยู่ยุโรปหมดเลยนะฮะแล้วก็กวาดล้างจนดินแดนนี้มันไม่มียิวมันรกร้างไป ต่อมาเนี่ยมันมีกษัตริย์โรมันคนหนึ่งนะฮะโรมันเป็นอาณาจักรที่มันใหญ่มากในยุโรปตอนนั้นนะฮะเกิดนับถือคริสต์ขึ้นมา จากจุดนั้นเนี่ยมันก็มีการค่อยๆเปลี่ยนศาสนาของคนโรมันเนี่ยจากนับถือเทพเจ้าโรมันโบราณมันก็เลยนับถือคริสต์กันหมดเลย มันก็เลยกลายเป็นว่าไอเดียของยิวเนี่ยไปอยู่ในอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็คือโรมัน แล้วมันทำให้ฝรั่งเนี่ยกลายเป็นคริสต์ประมาณสัก 1,400 ปีก่อนนะก็มีชาวอาหรับอีกคนหนึ่งชื่อนบีมูฮัมหมัดเกิดขึ้นมาในตะวันออกกลาง แล้วก็บอกว่าฉันคืออัปเดตเวอร์ชัน3นะฮะมันมียิวมาก่อนมีพระเยซูอัปเดตเวอร์ชันหนึ่งแล้ว แล้วก็มีนบีมูฮัมหมัดอัปเดตเป็นเวอร์ชัน3ต่อไปนี้ก็ให้เชื่อตามคัมภีร์ที่ได้รับอัปเดตมาแล้วเนี่ยแหละก็คือคัมภีร์อัลกุรอานนั้นแล้วเขาก็ใช้ความเชื่อของสายอิสลามเนี่ยรวมคนอาหรับเข้าด้วยกัน แล้วก็ตีชนะไปหมดเลยนะฮะตีไปถึงสเปนตีไปนู่นนี่นั่นนะสร้างเป็นอาณาจักรอิสลามอันยิ่งใหญ่ขึ้นมา ปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยนับถือ2ศาสนานี้ก็คือคริสต์กับอิสลาม มันก็เลยเป็น2ศาสนาที่สืบทอดความคิดเนี่ยมาจากศาสนายิวนะซึ่งเป็นศาสนาเก่า ซึ่งคนนับถือยิวจริงๆมันมีน้อยมาก เพราะว่ายิวเนี่ยเป็นศาสนาของชนชาติ ถ้าผม ไม่ได้เป็นคนยิวอะนะสายเลือดผมไม่ใช่อะแต่ว่าผมอยากนับถือยิวนับถือไม่ได้นะ มันมีเคสที่ทำได้แต่น้อยมากนะฮะ แล้วพระเยซูเนี่ยมาเปลี่ยนให้มันเป็นศาสนาของมวลชนไง นะฮะพระเยซูเนี่ยมาทำให้มันเปิดกว้างขึ้น มันพูดว่ามีมนุษยธรรมมีอะไรมากขึ้นก็เป็นไปได้ พระเยซูสอนสิ่งที่มัน peaceful มากนะ ใครตบหน้าให้มาตบให้ยื่นแก้มอีกข้างหนึ่งให้ตบอะไรเงี้ยนะ คือถ้าเป็นแบบศาสนายิวโบราณเนี่ยสมัยโมเสสสมัยอะไรเนี่ยใครทำอะไรไม่ดีเนี่ยพระเจ้าส่งไฟลงมาทำลายอะไรเงี้ย เวลาที่เราจะคิดว่าความดีคืออะไรเนี่ยเรามักจะ refer ถึงศาสนาที่เราถูกสอนตอนเด็กๆ การที่คริสต์กับอิสลามเนี่ยมันเป็นอัปเดตของศาสนายิวเนี่ยมันทำให้ความคิดแบบยิวเนี่ยมันกระจายไปทั่วโลก แล้วต่อมาเนี่ยทั้งฝรั่งทั้งอาหรับเนี่ยก็เคยมียุคที่รุ่งเรืองในโลกทั้งคู่นะฮะ แล้วก็มีอิทธิพลต่อคนในโลกมากๆ มันก็รับความคิดแบบยิวเนี่ยไปทั่วโลก ความคิดแบบยิวนำไปสู่อะไรบ้างนะฮะ ก็เช่น role ของผู้ชายกับ role ของผู้หญิงต้องแตกต่างกันชัดเจน ผู้ชายก็จะเป็นใหญ่หน่อยก็ต้องออกทำงานนอกบ้านต้องทำอะไร ก็เป็นความคิดแบบเผ่ายิว ซึ่งเป็นเผ่าที่อยู่ในทะเลทรายมาก่อน คือผู้ชายผู้หญิงมันต้องแบ่ง role กันชัดเจนอ่ะ มันไม่เหมือนสังคมเมืองตอนนี้ผู้ชายผู้หญิงทำหน้าที่แทนกันได้ แต่ถ้าเป็นแบบสังคมที่มัน primitive หน่อยผู้ชายมันต้องออกป่าล่าสัตว์เท่านั้นเพราะมันแข็งแรงกว่า ผู้หญิงมันต้องดูแลทางบ้านเท่านั้นเพราะมันอดทนมากกว่าภาพร่างกายเป็นแบบนั้น ทุกอย่างในสิ่งที่เรียกว่าศาสนาสกุลอับราฮัมิก คือยิวเป็นรากเหง้าที่สำคัญมาก แต่ถามว่าทั้งอาหรับทั้งฝรั่งเนี่ยฮะเขารู้สึกว่าเขานับถือยิวขนาดนั้นไหม เขาก็ไม่นับถือยิวขนาดนั้น เพราะว่าในยุคกลางของฝรั่งนะฮะเขาก็จะมองว่าคนยิวเนี่ยเป็นพวกที่มึงไม่เชื่อพระเจ้าสักทีหนึ่งอะนะฮะมึงเป็นพวกลอกรีดอะมึงฆ่าพระเยซูนะมันใช้บ่อยมากเลยยิวฆ่าพระเยซูนะพระเยซูก็เป็นคนยิวนะมันก็มีอีเวนท์ที่เรียกว่าสงครามครูเสดนะฮะซึ่งสงครามครูเสดเนี่ยมันได้ somehow เนี่ยมันทำให้เกิดความคิดเหยียดยิวขึ้นมาอย่างมากในสังคมฝรั่ง เพราะว่าตอนนั้นมันเคร่งศาสนาคริสต์กันรุนแรงมาก มันก็เลยมีการจับคนยิวไปใส่ไว้ในเกตโต้หรือสลัมยิว มีการกดขี่คนยิวอย่างโรคจิต อย่างแบบว่าเกิดอะไรนิดอะไรหน่อยก็ยิวผิดยิวผิดยิวผิดไอ้ความคิดนี้มันฝังรากลึกอยู่ในสังคมฝรั่ง มันพัฒนามากลายเป็นแนวคิดพวกนาซี พวกแนวคิด anti-Semitic อะไรเงี้ยในปัจจุบัน ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยฝรั่งแทบทุกเผ่าของฝรั่งเนี่ยก็ยังมีสิ่งนี้อยู่ในวัฒนธรรม คือไอ้ความคิดแบบไม่ดีความคิดขวาจัดความคิดที่ทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมในสังคมเนี่ยแต่ละประเทศมีไม่เหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าฝรั่งมีอะไรไม่ดีในสังคมฝรั่งเนี่ยในวัฒนธรรมฝรั่งเนี่ยก็คือไอ้นี่แหละมันเกลียดยิวมันมีฝรั่งดีๆหลายคนที่พยายามที่จะหลุดพ้นจากสิ่งนี้นะแต่ว่ารู้เป็นแบบนี้นะฮะพอถึงยุคหนึ่งที่ฝรั่งเขาเริ่มมีความคิดเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องคนต้องเท่าเทียมกันมากขึ้นเขาก็มีการปล่อยยิวออกมาจากเกตโต้ แล้วก็ทำให้ยิวเนี่ยเป็นฝรั่งไป ยิวก็เปลี่ยนมานับถือคริสต์แล้วยิวก็รับนามฝรั่งแล้วยิวก็กลายเป็นฝรั่งไปหมดแล้วแต่พอถึงยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยฮิตเลอร์มันเกิดใช้ความเหยียดยิวเนี่ยมารวมคนเยอรมันเข้าด้วยกันเนี่ย คนยิวมันก็เลยอยู่ไม่ได้ มันก็เลยต้องหนีออกจากยุโรปมาแล้วพอดีตอนก่อนหน้านั้นมันมีคนยิวที่มันไปอยู่ไอ้คานาอันนะฮะหรือปาเลสไตน์เนี่ยมาก่อนแล้วก็เลยหนีไปอยู่ตรงนี้กันเพียบเลย ดังนั้นไอ้ยิวที่มันไปอยู่ตรงไอ้ดินแดนปาเลสไตน์รุ่นแรกๆเนี่ยมันคือฝรั่งแล้วมันไปสู้กับพวกอาหรับท้องถิ่นและอาหรับท้องถิ่นเนี่ยเป็นเผ่าที่มันเจริญน้อยกว่ามากมันก็เลยชนะหมดไงเพราะว่าฝรั่งตอนนั้นมันคือเผ่าที่เก่งที่สุดในโลก ธรรมดาเวลาเราเกลียดใครนะฮะ เราก็มักจะ บิวอะไรที่มันเป็นของไม่ดีอ่ะก็จะคิดว่าไอ้นี่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่าอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าฝรั่งเนี่ยตั้งแต่ยุคกลางแล้วนะหลังจากที่เขาเหยียดยิวไปอย่างมากแล้วเขาก็กดขี่ยิวอย่างมากเนี่ยเขาก็เริ่มคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะ มีกาฬโรคเกิดขึ้นอ๋อยิววางยาพิษหรือเปล่าวะอ๋อเด็กคนนี้หายไปจากบ้านต่อมาเป็นศพยิวทำแบบเนี้ยอะไรเงี้ยนะฮะ เริ่มหลอนอ่ะเพราะว่าปกติตัวเองไปกดขี่เขาไปเยอะก็เริ่มหลอนว่าไอ้เนี่ยทำหรือเปล่าทำหรือเปล่า แล้วแนวคิดเนี้ยมันก็ถูกทำซ้ำต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะเช่นในยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยฮิตเลอร์เนี่ยลุกขึ้นมาแล้วฮิตเลอร์ต้องหาอะไรบางอย่างมาทำให้คนเยอรมันสามัคคีกันนะฮิตเลอร์ก็เห็นว่ามันมี fact อยู่ fact ก็คือในตอนสงครามโลกครั้งที่1นะฮะที่เยอรมันรบแพ้เนี่ยมันมีทั้งยิวที่เป็นคนเยอรมันแล้วก็สู้ฝ่ายเยอรมันแล้วมันก็มียิวที่เป็นพันธมิตรเนี่ยก็สู้ฝ่ายพันธมิตรแล้วก็มียิวที่เป็นคอมมิวนิสต์ก็ต่อมาก็มาก่อความวุ่นวายหลังสงครามโลกนะอยู่ฝั่งคอมมิวนิสต์นะฮะฮิตเลอร์ก็หยิบ fact ว่าอ่ะอยู่ฝั่งเราก็ยิวนี่ที่สู้กับฝั่งศัตรูเราก็ยิวนี่ ยิวที่เป็นคอมมิวนิสต์ก็เป็นยิวนี่มันเป็นนกสองหัวนกสามหัวนะฮะมันแอบชักใยคนต่างๆให้ต่อสู้กันเองคนเยอรมันไม่ได้แพ้เพราะขี้ขลาดคนเยอรมันไม่ได้แพ้เพราะอ่อนแอแต่ถูกยิวเนี่ยหักหลังคือเขาหยิบ fact ทางประวัติศาสตร์บางจุดเนี่ยแล้วเขามาจับแพะชนแกะมาบอกว่ายิวทั้งหมดเป็นก้อนเดียวกันยิวทั้งหมดไม่ได้เป็นก้อนเดียวกันยิวก็เหมือนคนไทยคนไทยก็ไม่ได้เป็นก้อนเดียวกันหมดนะฮะยิวก็เหมือนชาวเผ่าคนอื่นในโลกเนี่ยมันมีความหลากหลายในตัวเองแต่ว่า ในการที่ฮิตเลอร์บอกว่า ยิวทั้งหมดเป็นก้อนเดียวกันแล้วยิวเนี่ยมันหน้าไหว้หลังหลอกมันแบบมันทรยศอยู่ตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยนะแล้วก็บอกว่ายิวเนี่ยอยู่เบื้องหลังทุกๆคนในสงครามแล้วก็ชักใยให้ฝรั่งสู้กันยิวมันจะได้แบบยึดครองโลกอะไรเงี้ยนะพอพูดอย่างนี้ออกไปเนี่ยคนเยอรมันยุคนั้นนะมันฟังแล้วรู้สึกสบายใจต่อเข้าใจใช่ป่ะเพราะคนเยอรมันตอนนั้นน่ะเสีย self ไปเพราะว่ารบแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็ถูกกดขี่ถูกทำให้เศรษฐกิจตกต่ำรู้สึกว่ารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีพอมันมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่พูดแล้วทำให้เรารู้สึกสบายใจเนี่ยก็จะเริ่มเชื่อพอพูดซ้ำๆๆไปเรื่อยก็เริ่มเชื่อเชื่อเชื่อแล้วก็เริ่มบิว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 กันไปอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ความเชื่อนี้มันก็กระจายไปแล้วความเชื่อนี้มันไม่ได้หายไปเลยหลังจากสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันก็มีพวกนีโอนาซีมีพวกอะไรต่างๆเนี่ยที่ยัง reproduce ความเชื่อนี้จนถึงจุดหนึ่งเนี่ยแม้กระทั่งคนไทยก็เริ่มแบบรับไอ้ความเชื่อนี้มาด้วย เพราะว่าคนไทยก็ไปอ่านไอ้พวกแบบว่าฝรั่งขวาจัดมันเขียนอะไรเงี้ยนะก็เริ่มรับความคิดมาบอกโอ้ยิวอยู่เบื้องหลังนู่นนี่นั่น คือถ้าไปอ่านประวัติศาสตร์เนี่ยยิวเขาไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คนคิดว่าเขาแข็งแกร่งอะนะฮะยิวอาจจะมีนักวิทยาศาสตร์เยอะก็จริงยิวอาจจะมีอะไรเยอะก็จริงแต่ว่าเวลานับเนี่ยคนมักจะนับแค่คนนั้นนะมีเลือดยิวอยู่ในตัวนิดนึงเนี่ยก็ถือว่าเป็นยิวแล้วแต่พอดีอาจจะค่อยมีตาคนนึงเป็นคนยิวอะไรเงี้ยนะแล้วเราถูกนับเป็นยิวไปด้วยความเชื่อเกลียดจีนก็เคยมีในสังคมไทยอ่ะแต่ความเชื่อเกลียดยิวเนี่ยมันมีอยู่ในสังคมฝรั่งอยู่เสมอมันก็จะนับไอ้พวกนี้เป็นยิวหมดทั้งที่จริงๆบางคนมันคือฝรั่งแล้วคนยิวอ่ะจริงๆไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะฮะเขารบแพ้บ่อยถ้าเขาไม่รบแพ้บ่อยเขาไม่ถูกจับมาทำลายขนาดนี้หรอกชนชาติเขาไม่ถูกกดขี่ขนาดนี้หรอกนะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ยิวเนี่ยเขาเก่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วในช่วงสงครามโลกครั้งที่2จบแล้วก็ตั้งรัฐอิสราเอลขึ้นมาอันนี้ผมอธิบายแล้วว่าทุกๆชาติที่มันจะขึ้นมาเนี่ยมันจะมีช่วงแบบช่วงพีคของมันเป็นช่วงที่สู้กับใครก็ชนะหมดช่วงที่เก่งไปหมดอะไรเงี้ยซึ่งอิสราเอลอ่ะเคยเป็นสิ่งนั้นแต่ตอนนี้มันผ่านไปแล้ว มันไม่ขนาดนั้นแล้วนะฮะมันเหมือนตอนนั้นที่เขาพีคขึ้นมาก็เหมือนมันเอาฝรั่งกลุ่มใหญ่ซึ่งเป็นกลุ่มที่เก่งมากๆเนี่ย ไปอยู่ในกลางดงอาหรับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นเผ่าที่ยังไม่ได้เก่งมากเพิ่งจะก่อร่างสร้างตัวเป็นประเทศขึ้นมาแล้วก็เขาก็เก่งด้วยแหละนะฮะก็เลยพีคขึ้นมาแต่ไอ้ช่วงเวลาของการพีคเนี่ยมันไม่มีอะไรสถาพรหรอกญี่ปุ่นหลังยุคเมจิมันก็อยู่ไม่ได้นานขนาดนั้นอเมริกายุคพีคมันก็ไม่ได้พีคขนาดนั้นไม่ได้นานขนาดนั้นอะไรเงี้ยทุกอย่างมันมีขึ้นมีลงอ่ะดังนั้นไอ้การที่แบบคิดว่ายิวมันเก่งเป็นพิเศษหรืออะไรเป็นพิเศษเนี่ย แล้วอยู่เบื้องหลังความจริงต่างๆเนี่ยในทางหนึ่งมันคือการเหยียดยิว และเป็นความคิดที่มีปัญหามากเพราะว่าเรามักจะใช้ข้ออ้างว่าเอ้ยยิวอยู่เบื้องหลังอันนู้นอยู่เบื้องหลังอันนี้แล้วก็เอาไปทำร้ายคนยิวเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยนะฮะ ฝรั่งจำนวนมากคนทั้งโลกจำนวนมากพยายามที่จะต่อต้านความคิดนี้แต่ความคิดนี้ก็ยังอยู่ในวัฒนธรรมฝรั่งอยู่นะฮะมันเป็นการต่อสู้ทางความคิด ก่อนหน้านี้คนปาเลสไตน์เนี่ยเขาอยู่ในฐานะเมืองขึ้นของออตโตมันหรืออาณาจักรตุรกีนะฮะอาณาจักรที่อยู่ที่ตุรกีมีส่วนที่ตุรกี แล้วก็ตอนที่คนยิวค่อยๆซึมเข้ามาเนี่ยเขาไม่มีอำนาจในการหยุดยับยั้งได้ยิวก็เลยเข้ามาได้เยอะเขาก็เริ่มทะเลาะกันตั้งแต่ตอนนั้นละคนปาเลสไตน์ก็เล็งเห็นว่าคนยิวเนี่ยมันจะเข้ามากลืนชาติมันก็มีการทะเลาะแบบ low level บางทีก็ high นะขึ้นมาตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นสงครามโลกครั้งที่2จบแล้วแล้วก็มาถึงหลังสงครามโลกครั้งที่2ปั๊บเนี่ยตอนที่แบบว่าอังกฤษจะมาถอนตัวออกจากไอ้ดินแดนเนี้ยมันก็ทะเลาะกันรอบใหญ่อีกรอบนึงแล้วรอบนั้นเนี่ยยิวชนะ1948นะฮะแล้วก็ทำให้ยิวเนี่ยตั้งเป็นประเทศขึ้นมาได้ ตอนแรกคนปาเลสไตน์ไม่มีรัฐเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรออตโตมันยิ่งใหญ่ ต่อมาออตโตมันเนี่ยเสียดินแดนนี้ให้กับอังกฤษและอังกฤษถอนตัวไปคนปาเลสไตน์ก็ขอให้พวกอาณาจักรรอบๆเนี่ยมาช่วยกันตีอิสราเอลแล้วก็แพ้รอบที่1 1948 อิสราเอลก็ปกครองต่อมาอย่างยาวนานจนกระทั่งถึงประมาณปี 1967 ตอนนั้นน่ะอียิปต์ก็แข็งแกร่งขึ้นมานะฮะคือก่อนหน้านั้นก็มีอีเวนต์เรียงมาขึ้นมาอียิปต์ถึงแข็งแกร่งนะเป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอล แต่ว่าอาหรับก็มีการแตกกันเองแล้วก็ข้อมูลเนี่ยหลุดไปหาอิสราเอลว่าเดี๋ยวอียิปต์จะมาตีอิสราเอลก็เลยจัดการบุกตีไอ้แบบพวกอาหรับก่อนที่จะมาตีเขา ในปี 1967 เรียกว่าสงคราม 6 วันก็คือสู้ชนะอาหรับทั้งหมดภายใน 6 วันแล้วก็ยึดครองไอ้ดินแดนส่วนใหญ่ใน อิสราเอลแล้วก็ตีไปถึงอียิปต์ตีไปถึงซีเรียหลังจาก 6 วันก็จะมีสงครามชื่อว่ายมคิปปูนะฮะยมคิปปู 1973 นะฮะก็คือเป็นอาหรับพยายามที่จะกลับมาตีอิสราเอลคืนนะฮะแต่ว่า พอแบบว่าตีแล้วมันตีให้ชนะไปก็ไม่ได้แต่อิสราเอลก็หลังจากที่ถูกตี 1973 เนี่ยก็เริ่มเห็นภาพว่าอาหรับไม่ได้ห่วยเหมือนเดิมหลังจากยมคิปปูเนี่ยก็สู้กันไปสู้กันมาอีกแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันค่อนข้างเป็นที่ยอมรับกันทั้งสองฝ่ายแล้วว่าอิสราเอลปราบอาหรับได้ไม่ขาดอาหรับก็ปราบอิสราเอลได้ไม่ขาดเหมือนกัน มันก็เลยค่อยๆหันมาคุยกันครับก็จบไปแล้วนะฮะประวัติศาสตร์ความขัดแย้งอิสราเอลปาเลสไตน์ที่ดำเนินต่อเนื่องมา 3,000 ปีนะฮะคนปาเลสไตน์คนยิวจริงๆได้เป็นคนเผ่าเดียวกันแต่ว่า ต่อสู้ขัดแย้งกันจากบุญคุณความแค้นเรื่องราวอะไรมากมายนะฮะที่ติดต่อกันมานะฮะ 3,000 ปีแล้วนะฮะเดี๋ยวมันจะปูต่อไปยังสงครามฮามาสอิสราเอลนะฮะปี 2023 นะเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะใน EP 2 นะฮะถ้าชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะช่อง The Wild Chronicles นะฮะฝากไว้ในใจท่านนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีกำลังใจมาทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะฮะ